นี่พี่น้องครับผมที่เราได้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกนะครับ เลือกดอกที่แข็งๆ นะครับ ก็จะเอาไปแกงกินเนาะ ดอกที่ใดเน่าๆ จั่งซี้นะครับ เราก็จะเอาไปเฮ็ดเชื้อเห็ดนะครับ นี่ได้อย่างหลายเลยเด้อพี่น้อง นี่คือแบบบริเวณเดียวนะครับ บริเวณเดียวที่เราหาอยู่จุดนี้นะครับ ขึ้นตามนี่แหละ มันบ่มีคนเข้ามั้งตรงนี้เนาะ นี่เดี๋ยวจะเลือกก่อนนะครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวครับเพื่อนๆ ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ จะพามาเติมเชื้อเห็ดนะครับ เติมเชื้อเห็ดหรือว่าเป็นการปลูกเห็ดครับพี่น้อง ผมพามาปลูกเห็ดนะครับ นี่เป็นเห็ดดอกที่มันดอกเทาๆ นะครับผม ที่เราได้มาจากบนภูเขานะครับ ก็จะเป็นพวกเห็ดกอนะครับ ส่วนมากจะเลือกเป็นเห็ดกอแล้วก็เห็ดนาแหล่นะครับผม ก็บ่มีหยังหลายครับวิธีการเนาะ ก็เอาเห็ดเถาๆ นี่แหละครับมา แล้วก็มาขุดหลุมนะครับผม นี่ ขุดหลุมไว้ใกล้ๆ ต้นไม้นะครับ ของผมนี่จะเป็นต้นมะขามเทศนะครับ ต้นมะขามเทศที่ผมทำการแบบว่าปลูกไว้นะครับ ผมปลูกไว้ให้มันเป็นพี่เลี้ยงของต้นผักหวานนะครับ อันนี้จะเป็นสวนผักหวานของเรานะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเฮ็ดเป็นสวนป่านะครับ เราจะเฮ็ดเป็นสวนป่า นี่ต้นผักหวานครับผม แล้วก็ต้นทั้งพุ้นกับแม่นนะครับผม นะ ต้นงามๆ นะครับผม กะหกแน่นะครับ บ่ได้มาตัดหญ้าเนาะ ก็จะเอาเชื้อเห็ดนะครับผมมาใส่นะครับ มาใส่ไว้ทดลองนะครับ เป็นการทดลองครับผม ยังบ่รู้ว่าจะได้ผลบ่นะครับ แต่ผมก็เอามาใส่ในต้นมะขามเทศนี่แหละครับ นี่ผมก็ทำการขุดหลุมนิดนึงนะครับ ให้มันเจอรากนะครับ นี่ เจอรากของต้นมะขามเทศนะครับ แล้วก็เอาเห็ดนะครับผมที่เฮาได้มาน่ะ มาขยำขยำนะครับ นี่ใส่ในหลุมจังซี่แหละครับพี่น้อง นี่แล้วก็กลบ แค่นี้แหละครับผม กลบแล้วเขาเน่าแล้วเขาก็ พวกสปอร์เชื้อราเนี่ยเขาก็จะไปเกาะ ไปฝังตัวอยู่กับรากนะครับ รากต้นไม้อะเนาะ แล้วเขาพอได้ความชื้นได้อุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเกิดเป็นดอกเห็ดนะครับ นี่ ฝังไว้เลย กลบไว้แค่นี้แหละนะครับ ว่าดินเขามีความชื้นอยู่นะครับ ขยำขยำให้มันแหลกจังซี่แหละครับพี่น้อง เขาก็เอาเชื้อนี่ไปใส่แบบ ไปใส่ในถุงเพาะชำเลยนะครับ นี่นะครับผมตรงนี้ก็คือเป็น น้ำเชื้อเห็ดนะครับเชื้อเห็ดก็คือเป็นดอกเถาๆนะครับ ดอกเห็ดเถาๆจะเป็นเห็ดรวมนะครับผมที่เราได้เอาเห็ดดอกเถาๆมานะครับแล้วก็เอามาขยำขยำแล้วก็ผสมน้ำทั้งสิ้นแล้วครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ต้องมีต้นไม้ก่อนนะครับที่จะให้ เชื้อเห็ดเขาเนี่ยมาเกาะตามรากเขานะครับอันนี้ก็คือ ต้นยางนานะครับผม ต้นยางนาเขาซื้อเบี้ยมานะครับซื้อต้นพันธุ์มานะครับแล้วก็มาเปลี่ยนถุงนะครับเปลี่ยนถุงให้มันเป็นไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับ เราก็มาทำการ เอาเนี่ยครับผมเอาเห็ดดอกเห็ดเถาๆนี่แหละครับ ไม่ต้องผสมอย่างทั้งนั้นนะครับเอาแค่ดอกเห็ดมาขยำขยำแล้วก็ผสมน้ำครับผม พร้อมหรือยังนะครับ
โอเค
ทีนี้เขาก็เอา แค่เชื้อเห็ดธรรมดานี่แหละครับผม เทราดลงไปเลยนะครับ ราดลงไปย้ำโคนต้นนะครับ
ใส่จากสอง ปีนะ เอาเหีย
ใส่ลงไป ถุงละ2 ทัพพีครับ นี่ แค่นี้นะครับ แล้วเชื้อเห็ดเนี่ยแล้วเห็ดนะครับเขาก็จะ สลายเนาะกลายเป็นเชื้อรานะครับเป็นเชื้อราเห็ดเป็นสปอร์ครับเขาก็จะสั่งสปอร์ แล้วก็จะไปเกาะอยู่กับรากของ ต้นยางนานะครับผม นี่เขาก็จะเกาะแล้วก็ สร้างเชื้อนะครับอยู่กับรากนี่ละ จากนั้นนะครับ เขาก็จึงค่อย เอาต้นยางนานะครับผมไป ปลูกอีกที่นึงเนาะนี่คือเขาแบบ เขาเรียกว่าอย่างเพาะ
ลงเชื้อลงเชื้อ
ลงเชื้อไว้กับต้นกล้าเล็กๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เป็นวิธีง่ายๆนะครับเขา เก็บต้นเก็บเห็ดละโงกบ่ทันนะครับ เห็ดละโงกมันไว้ก่อนเนาะก็เลยเอาเป็นเห็ดรวมนะครับเห็ดรวม มาใส่นี่เขาก็จะใส่เบิดนี่แหละครับต้นยางนาเขาก็จะไปปลูกไว้ตรง สวนผักหวานนะครับสวนผักหวาน ตรงนั้นเขาจะเฮ็ดเป็น สวนป่านะครับสวนป่าเนาะพี่น้อง
มีผักหวานมีเห็ด
มีผักหวานนะครับมีเห็ดนะครับมีหลายๆอย่างครับตรงนั้นเนาะที่วางแผนไว้นะครับ นี่ครับผมเป็นต้นยางนาเขาก็ซื้อเบี้ยน้อยๆมานะครับแล้วก็มาเปลี่ยนถุง นะครับแล้วก็เอาเชื้อเห็ดเอาเห็ดเน่าลงไปเลยนะครับอีกจากประมาณจาก 3-4 มื้อนะครับตรงเนี้ยครับเขาก็จะเป็นเชื้อรานะครับเต็มเบิดเลยเนาะ เดี๋ยวจังไดจิมาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องนะครับให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะ ถึงเชื้อราที่เขาแบบก่อตัวขึ้นเนาะ นี่ครับผมอีกจากประมาณจากปีนะแม่
บางคนก็ บ่กี่เดือนก็ได้ เอ้ย อันนี้ก็ต้องปีหนึ่งนะพันเห็ดหลายปีนะเห็ด
ต้องเป็นปี นะครับ
1 ปี
เห็ดรวมเขาก็เพราะนั้นเขาจะค่อยไปปลูกนะครับ อาจจะเป็นปี2ปี3ปี ยังบ่รู้ครับผม
แล้วแต่เชื่อนะ
<laughs> เนาะเพราะเขาก็เพิ่งเคยเฮ็ดคือกันแล้วก็ได้ศึกษาตามเพจต่างๆที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำมาแหละครับ ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งเพราะว่าบ้านเฮาเนี่ยมัน มีเห็ดอยู่แล้วนะครับบ่ต้องซื้อเชื้อเนาะ โอเคครับผมผู้ใดมักนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ ให้แน่นะครับเด้อ